สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยนะคะ ก็อีกเช่นเดิมนะคะ มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ ก็จะตรงกับวันเสาร์นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามชมอาจารย์แอ้มาโดยตลอดต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ไม่ว่าจะเป็นทาง คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube หรือไม่ก็ทางเพจ หรือไม่ก็ทางไลน์นะคะ ก็ทางช่อง YouTube ก็จะเป็นชื่อรายการ ชื่อช่องคือโหราพารวย ชื่อเพจก็เช่นกันค่ะ โหราพารวย สามารถกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดเลิฟได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมาณที่นี้ค่ะ ส่วนมีคุณพี่หลายๆท่านค่ะ อาจารย์ คลิปก่อนๆอาจารย์อะพูดเร็วมากนะคะ ก็อาจารย์ต้องกราบขออภัยคุณพี่ทุกท่านค่ะด้วยความที่ว่าอาจารย์ก็เป็นคนพูดเร็วนะคะ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย อาจารย์พยายามจะพูดช้าๆนะคะ ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับทางสถาบันของ เรานะคะ ก็ได้เปิดรายวิชาหลากหลายวิชาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นเลขศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเลข7ตัว9ฐาน ไพ่รูน ไพ่ยิปซี พิธีกรรม แล้วก็หลากหลายวิชานะคะ ท่านใดที่อยากจะเรียน เพื่อที่จะมาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะไปนำไปประกอบอาชีพ เพื่อที่จะไปวิเคราะห์ดวงชะตาให้ตัวเรา วิเคราะห์ให้คนที่คุณรัก วิเคราะห์ให้เพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ มาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้หรือ LINE แอดโหราพารวย 88 นะคะ อีกทั้งท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม LINE เพื่อรับดาวเด่นประจำวัน สามารถแอดไลน์มาได้เช่นกันค่ะแอดโหราพารวย 88 แจ้งทีมงานได้เลยนะคะ ว่าต้องการเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับดาวเด่น ทางกลุ่มมีกฎกติกา ทุกท่านก็ลองอ่านกฎกติกาดูหากรับได้ก็เรียนเชิญค่ะ แต่หากแลดูว่ายุ่งยากก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจ ติดตามทางช่อง YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ อาจารย์แอ้เองแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ อาจารย์พยายามจะพูดช้าๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่าน ค่อยๆฟังนะคะ อาจารย์ก็พยายามแบบบีบลงอ๋อช้าๆนะคะ ช้าๆโอเค ก็สำหรับ ดาวเด่นที่อาจารย์วิเคราะห์ไป ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ ใครที่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ อาจารย์แอ้ขอแสดงความยินดีย้อนหลังค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ก็มีคุณพี่หลายท่านเลยนะคะ ได้รับโชคจากอาจารย์ ก็คืออาจารย์วิเคราะห์ให้นะคะ ในสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวล่างของสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวคือออก 61 อาจารย์แอ้ก็วิเคราะห์ให้ตรงๆนะคะ คือ 61 ท่านใดที่ตามป้ายดำของอาจารย์ได้รับโชคทุกคน อาจารย์แอ้ขอแสดงความยินดีด้วย บางท่านได้รับโชคเล็กก็ดีใจแล้วได้ค่ากับข้าวแล้วอาจารย์ บางท่านได้รับโชคใหญ่เลยนะคะคือได้รับโชคใหญ่จริงๆ อาจารย์แอ้ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ ทั้งนี้อาจารย์แอ้ก็บอกทุกครั้งนะคะว่า ฟังไว้เป็น แนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันอยู่ที่หลายๆปัจจัย มันอยู่ที่เรื่องดวง มันอยู่ที่ปัจจัยรอบข้าง มันอยู่ที่ คนจะมีโชคอ่ะฉุดเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่นะคะ หรือคนที่ ไม่มีโชคทำไมอาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้ตรงๆแล้วเนี่ยเขียนให้ตรงๆทำไมจับไม่ได้ อย่างที่บอกนะคะ มันรวมหลายๆเหตุผล บางท่านไม่รู้เทคนิคในการจับบางท่านก็รู้เทคนิค นะคะ ก็เทคนิคผนวก บวกกับดวงด้วยนะคะ เทคนิคบวกดวงแล้วก็บวกกับอะไรบวกกับปัจจัย บวกกับทรัพย์ที่เราพอจะลงทุนได้นะคะ ก็ทุกท่านหลายๆท่านเลยค่ะ ที่ได้รับโชคใหญ่อาจารย์ก็โอ้โหยินดีด้วยจริงๆ ได้รับโชคเล็กก็ถือว่า เป็นลาภนะคะ ก็มีลาภก็ทำให้เราได้ชื่นใจเนาะอย่างที่บอกจริงๆสโลแกนอาจารย์แอ้บาทเดียวก็เสียวได้ หลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มก็จะทราบกันดีนะคะ ก็ให้เราใช้ เทคนิคแบบมีสติค่ะ แล้วก็ไม่ลุ่มหลงไม่งมงาย ใช้การพินิจพิจารณา แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้ง มีสติแล้วทุกอย่างมันก็จะบังเกิดนะคะ ไม่อาจารย์จะพูด มันไม่ได้ นำเรื่องแบบนี้มาใช้เกี่ยวกับเรื่องดวงได้อย่างเดียว เราสามารถนำไป เขาเรียกว่าอะไรนะคะไปพลิกแพลงในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะพอเรามีสติพอเราแบบพินิจวิเคราะห์ หรือเราตั้งหลักหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตได้เลยนะคะ ไม่ว่าการใช้ เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ คิดดีอะค่ะ คิดดีทำดี แล้วก็ใช้สติพิจารณาเยอะๆอย่างนี้นะคะ มันผนวกได้หมดเลยเนาะ ค่ะอาจารย์แอก็พูดมายืดยาวก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพี่ทุกท่านนะคะเพราะอาจารย์แอก็ให้ตรงๆนะคะในป้ายดำ61นะคะ61ล่างในสัปดาห์ที่แล้วสำหรับ2ตัวที่อาจารย์แอให้ในป้ายดำก็ ให้เด่นเหมือนกันนะคะ1เนาะโอเคค่ะก็ สำหรับดาวเด่นวันนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะดาวดวงแรกค่ะคือดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นราชาโชคเกาะอยู่ณวังลูกที่9ค่ะมีดาวซีหรือดาวพุธเป็นเจ้านวังและยังได้วรโคตนวังค่ะ ดาวเด่นตัวที่2คือดาว4หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์เกาะอยู่ณวังลูกที่3มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวังบริสุทธิ์นะคะ ดาวเด่นตัวที่3ประจำวันนี้คือดาว5หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวังลูกที่5ค่ะมีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวังปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว6หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่ณวังลูกที่1ค่ะมีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวังและยังได้นวังบริสุทธิ์นะคะ ดาวเด่นตัวที่5ประจำวันนี้คือดาว8ค่ะหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชคเกาะอยู่ณวังลูกที่8ค่ะมีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวังและยังได้นวังปูเอกนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะคือดาว9หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์เกาะอยู่ณวังลูกที่4มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวังค่ะ สำหรับดาวเด่นประจำวันนี้จะมีอยู่2ดวงนะคะที่อยู่ในนวังปุเอกคือดาว5กับดาว8ท่านใดที่รักชอบก็สามารถจับคู่2คู่3ได้เลยทุกช่วงเวลาเลยนะคะตั้งแต่เช้ายันดึกเลยลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้แต่สำหรับอาจารย์แอ้วันนี้ ที่รักตัวเดียวชอบตัวเดียวฟันโชะนะคะสำหรับอาจารย์แอ้นะคะคือ ดาว9หรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์อาจารย์แอ้รักเป็นพิเศษนะคะก็ให้ทุกท่านลองพินิจพิจารณาดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะว่าเอ๊ะมันน่าจะมาหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองวิเคราะห์ดูค่ะตามช่วงเวลานั้นๆได้เลยส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มอย่างที่อาจารย์บอกค่ะ แอดมาที่ @โหราพารวย88แจ้งทีมงานนะคะก็ขอให้ทุกท่าน จับเลขไหนปังเลขนั้นนะคะแล้วก็เฮงเฮงรับโชคนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขเยอะๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากสำหรับใน คนที่กำลังท้อหรือคนที่กำลังสิ้นหวัง หรือคนที่กำลังเครียดนะคะ อาจารย์แอ้ขอส่งกำลังใจเล็กๆตรงนี้ไปให้ทุกท่านผ่านทางกล้องตัวนี้นะคะ ผ่านทางที่ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจเยอะๆ คิดดีค่ะทำดี มันต้องได้ดีแน่นอนนะคะ อย่าไปน้อยใจกับโชคชะตา อาจารย์เชื่อเรื่องนี้มากๆ ใครที่ทำไม่ดี โดยที่ตั้งใจ โดยที่ไม่ตั้งใจ แต่อาจารย์ว่าการที่ทำไม่ดีมันต้องตั้งใจนะ มัน ส่วนใหญ่อะ คำว่าไม่ตั้งใจนั่นคือไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ คนเรามันจะต้องหนึ่งมีสติ นะคะ การดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีสติเยอะๆ มันต้อง รู้ลมหายใจอะไรแบบนี้นะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังคิดอะไรไม่ดีหรือเปล่า เราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่านะคะทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ ในที่ของเรา อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะค่ะนะคะ เพราะว่า ถ้าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะมันก็คือบาปกรรมอะนะคะ ก็ทำดีกันไว้เยอะๆค่ะ คิดบวกนะคะ เพราะว่าคนเราอะมันก็มีกันอยู่แค่นี้ค่ะ เกิดแก่เจ็บตายนะคะ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เพราะว่าตอนนี้ด้วยสภาวะหลายๆอย่างมีแต่ความเครียด ไม่ว่าจะเรื่องโรค ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ทำมาหากินข้าวยากหมากแพง น้ำมันก็แพงนะคะ ก็ทุกท่านก็ใช้สติค่ะ ใช้สติ แล้วก็มีสติกันเยอะๆนะคะ ปลอบใจตัวเองเยอะๆ คิดดีๆ แบบให้พลังบวกให้ตัวเองอะค่ะ นะคะ อาจารย์ก็ขอส่งกำลังใจมาณที่นี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้เอง แล้วก็ทีมงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายอาจารย์แอ้ได้เลยนะคะ แล้วก็ พูดคุยกันได้เลย เดี๋ยวอาจารย์แอ้ว่างจะรีบตอบกลับในทุกคอมเมนต์ทุกคำถามนะคะ ขอเป็นคำสุภาพค่ะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ